เทคนิคการหาเงิน Online นะครับให้ได้วันละ หลัก 10 หลักร้อย หลักพันนะครับ ที่ผมทำได้เนี่ยก็เป็นหลักพันนะผมจะมาแชร์ประสบการณ์จริงให้ดูครับว่าการหาเงินผ่านเน็ตหรือการหาเงิน Online เนี่ย เขาทำอย่างไรกันบ้างวิธีนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีนะครับที่ผมทำแล้ว ได้ผลนะครับก็ 7 วันนี้ผมก็ไม่ถึง 7 วันผมก็ได้มาหมื่นกว่าบาทนะครับมาดูวิธีการกันเลยว่าเราจะทำยังไง นะครับเดี๋ยวลิงก์การสมัครผมจะใส่ลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับตามผมไปเรื่อยๆเลยนะครับว่าวิธีการมันทำยังไงนะครับอ้าวขั้นต้นเลยมาดูกันนะครับก็ ขั้นแรกเลยเนี่ยครับก็เข้าที่มาที่เว็บ accesstrade.in.th ก่อนนะครับเขาเรียกเป็นเว็บเขาเรียกทำอะไรครับการทำ affiliate เห็นไหมครับ Affiliate Marketing ก็คือการหาเงิน Online เหมือนเป็นนายหน้าครับถ้าเปรียบเทียบเป็นภาษาง่ายๆก็คือการเป็นนายหน้า Online นั่นเองนะครับเอามาดูกันครับว่าผมทำยังไงนะครับนี้ผมจะอธิบายละเอียดเลยนะ ง่ายๆก็เลยนะครับก็เราก็มาดูต้องล็อกอินก่อนมันจะมี Publisher Login กับ Advertiser Login เราเป็น Publisher นะครับ Advertiser หมายถึงคนที่เขาจะมาลงโฆษณากับ Access Trade นะครับส่วนเราเป็น Publisher แล้วก็คือเราจะเอาโฆษณาของเขานะ ไปขายต่ออีกทีหนึ่งเราเป็นนายหน้านั่นเองนะครับก็เข้าที่ Publisher นะครับ Publisher ครับก็คลิกที่ Publisher นะครับเสร็จแล้วมันก็จะให้ล็อกอินนะครับ ก่อนการล็อกอินเนี่ยเราก็ต้องสมัครให้เรียบร้อยก่อนคือถ้ายังไม่มีบัญชีผู้ใช้ก็ลงชื่อสมัครใช้เห็นไหมครับ ถ้ามันยังไม่มีก็ลงชื่อตรงนี้ครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ให้นะครับว่าสมัครยังไงนะครับ ก็ใส่เข้าไปนะครับวิธีการก็คือ ทุกคนนะครับก็ผมจะทิ้งลิงก์ไว้เนาะก็คลิกที่ใต้ลิงก์นะครับว่าสมัครยังไงหรือจะทำไปดูไปก็ได้นะครับว่าทำยังไงเนาะ วิธีการนะครับก็คือ เขาบอกว่าให้ใส่ลิงก์ Facebook หรือลิงก์เว็บไซต์ ในกรณีผมเห็นว่าหลายคนคงไม่มีเว็บไซต์นะครับไม่เป็นไรเพราะว่าอย่างผมเนี่ยผมมีเว็บไซต์ด้วยแต่ในที่นี้ผมจะมาสอนเป็นลิงก์ Facebook แล้วกันเนาะเพราะว่าหลายๆคนก็มีแฟนเพจที่เป็น Facebook นะครับ ขั้นต้นเลยเนี่ยพอเรามาหน้าจอที่หน้าจอ Sign up เห็นไหมครับหน้าจอสมัครผมจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับทุกคนก็ไปสมัครตามนั้นนะครับ คลิกลิงก์ที่ลิงก์เสร็จปุ๊บ ทุกคนก่อนที่คลิกลิงก์ใช่ไหมครับเขาให้ใส่เว็บไซต์ใช่ไหมตรงนี้ เรามาดูแท็บที่2กันมาดูแท็บตรงนี้นะครับเพราะเรายังไม่มีเว็บไซต์เนาะ เรายังไม่มีเว็บไซต์ให้เราเข้ามาดูตรงนี้ครับตรง Facebook ของเราเนี่ยครับ เข้ามาดู Facebook ของเรานะครับแล้วเข้าไปที่แฟนเพจของเราสมมุติว่าแฟนเพจ Facebook เราเป็นแบบนี้นะกันนะครับFacebook เราหน้าตาเข้ามาเป็นอย่างนี้นะครับ เข้ามาที่หน้าตา Facebook เราปกติธรรมดา หน้าตามันก็จะเป็นประมาณอย่างนี้นะครับเข้ามา Facebook เสร็จปุ๊บ ก็ให้ดูซ้ายมือนะครับที่เขียนว่าเพจอย่างเงี้ย อาจจะไม่เหมือนกันนะครับพอดี Facebook ถ้ามันเปลี่ยนแปลงไปนี่ก็ต้องดูหน่อยแล้วกันนะครับให้เข้าที่เพจ เราต้องมีการสร้างเพจเนาะการสร้างเพจคงไม่ต้องอธิบายมั้งครับก็ไปดูวิธีการสร้างเพจกันเอาเองแล้วกันนะครับผมก็เข้าที่เพจนะ พอเข้าที่เพจแล้วเห็นไหมครับว่าเพจของผมเนี่ยมี29เพจเลยไหมครับ ในที่เนี้ยที่ผมจะแนะนำของผมก็คือผมจะทำให้ดูเลยเนาะผมจะทำอันใหม่เลย ผมจะเข้าที่ เพจผมมีเพจนี้นะครับเพจเป็นตลาดรถแล้วกันนะ เพจของผมเห็นไหมครับเห็น URL ของมันไหมครับ facebook.com/ ตลาดคาเห็นไหมครับ ในตลาดคาของผมนี่ก็มีอันนี้ไม่ใหม่เลยนะมีคนถูกใจ91แล้วก็มีคนติดตาม93แต่ส่วนที่ผมทำหลักๆอยู่ของผมนั้นมีคนตามเป็นหมื่นนะครับแล้วก็หลักหลายพันเหมือนกันนะครับอันนี้แต่ผม มารีวิวหรือมาแนะนำให้เพื่อนๆดูว่าเพจเนี้ยผมยังไม่ได้มีการสมัคร นะครับผมก็ก๊อป URL ตรงนี้ใช่ไหมครับก๊อปเสร็จปุ๊บ เห็นไหมครับก๊อปตรงเนี้ยก๊อปชื่อตลาดรถเนี่ยครับตลาดคาของผมเนี่ยครับ ชื่อเพจของเราอะครับเพจเราเป็นอะไรก็ก๊อปอันนั้นนะครับ มาใส่ตรงนี้เห็นไหมครับ แล้วก็ใส่มันสักหน่อยว่ามันเป็นอะไรมันเป็น เป็น Facebook เห็นไหมครับมัน suggest เลยเป็นมันใส่หน่อยแล้วกันครับว่ามันมาจาก Facebook นะแล้วชื่อตลาดคานะครับแล้วก็ใส่อีเมลซะ แล้วก็ใส่รหัสผ่านนะครับตอนนี้ แล้วก็สมัครสมาชิก ปึ้ง สมัครสมาชิกเสร็จแล้วนะครับอันนี้ก็บอกอยู่อีเมลนี้ถูกใช้แล้วโอเคเพราะผมสมัครไปแล้วเนาะสมมุติว่าผมสมัครแล้วกันนะครับสมมติว่าเพื่อนๆสมัครเรียบร้อยแล้วนะครับ สมัครเข้าไปเรียบร้อยนะครับเข้าไปในนี้เรียบร้อยเสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับ สมัครเข้าไปในนี้เรียบร้อยใช่ไหมครับเดี๋ยวขอโทษทีผมหยุดก่อน พอสมัครเข้ามาเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับมันก็จะให้เราล็อกอินนะครับล็อกอินด้วยที่เราสมัครเมื่อกี้นะครับอีเมลผมก็เข้าเลยแล้วกัน นะครับพอสมัครเรียบร้อยเห็นไหมครับว่าของผมเนี่ยทำมา7วันดูนะครับ7วันของผม7วันของผมนี่ผมได้รายได้มา 12,600 บาทนะครับแต่ผมจะอธิบายแล้วกันนะว่ามันมาได้ไงอย่างวันเนี้ยผมได้มาวันนี้วันเดียวนะครับก็700 บาทนะครับ รายละเอียดก็คือมีจำนวนคลิกเท่านี้ conversion เท่านี้รายได้ต่อคลิกเท่านี้ ผมไม่ค่อยได้สนใจตรงนี้เท่าไหร่ผมสนใจตรงนี้มากกว่าว่ามันได้เท่าไหร่นะครับก็5วันจริงๆแล้วผมทำมา5วันเนาะผมได้เท่านี้นะครับ มาดูกันแล้วกันนะครับหลังจากที่เราสมัครไปเมื่อกี้เรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ ขั้นต้นเนี่ยให้เรามาดูตรงนี้ก่อนนะครับให้เรามาดูตรงเนี้ย ตั้งค่าบัญชีนะครับก็คือจริงๆแล้วเราไม่รู้ยังไงก็ดู FAQ ของเขา frequency อะไรนะครับ answer question ถูกว่าไม่รู้นะก็คือเขาบอกว่าไปให้ดู FAQ ก่อนก็คือสิ่งที่ควรทำ ก่อนเริ่มโปรโมท Affiliate Access Trade ทำไงครับเขาบอกว่าไงต้องตั้งค่าบัญชีก่อนประวัติเห็นไหมครับแล้วก็บัญชีธนาคารแล้วก็ไซต์ เข้ามาปุ๊บเนี่ยใช่ไหมครับเขาบอกเราแล้วว่าให้เราทำอะไรภาษาไทยก็ได้นะครับถ้าใครไม่เป็นภาษาไทยก็เปลี่ยนเป็นภาษาไทยซะ นะครับก็จะได้ง่ายๆเขาบอกมาไงครับก็ไปที่เมนูตั้งบัญชีตั้งค่าบัญชีเห็นไหมครับ ตามผมไปเรื่อยๆเลยนะครับแล้วเขาบอกอะไรครับประวัติใช่ไหมประวัติและบัญชีธนาคารเห็นไหมครับแล้วก็ใส่ ประวัติเห็นไหมประวัติแล้วก็ใส่ไป ประวัติเราอะไรก็ใส่ไปนะครับตึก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 ตามรายละเอียดผมไม่แจ้งรายละเอียดแล้วกันนะครับ แล้วก็ใส่บัญชีธนาคารก็ใส่บัญชีธนาคารเราไป แล้วก็ site เห็นไหมครับ site ของผมก็จะมีเยอะแยะไปหมดเลยนะครับตอนนี้ site ที่เราสมัครเมื่อสักครู่เนี่ยครับ พอสมัครเสร็จเราก็รอเขาอนุมัติก่อน นะครับรอเขาอนุมัติ นะครับพอเขาอนุมัติเสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับเราก็ค่อย มันจะไปโผล่ตรงนี้ครับเพราะเขาอนุมัติเสร็จเรียบร้อย นะครับก็มาดูเรื่อยๆนะครับไปที่ dashboard ก่อนก็คือไล่มาทีละ step เลยนะครับอันแรก dashboard ใช่ไหมครับแล้วมาแคมเปญเห็นไหมครับมาที่แคมเปญ แคมเปญก็จะมีข้อเสนอแนะผมไม่อธิบายแคมเปญที่ยังไม่ได้สมัครโอเคตรงนี้นะครับเพราะเข้ามาเนี่ยทุกคนยังไม่ได้สมัครแคมเปญนี้แน่ๆนะครับทุกคนยังไม่ได้สมัครแคมเปญนี้แน่ๆสมมุติแล้วกันนะครับเมื่อกี้เนี้ยสมมุติว่า site ที่ผมสมัครเมื่อกี้นี้ผมลืมไปขอโทษ site เมื่อกี้นี้เป็นตลาดคาใช่ไหมครับตลาดคาเนาะ ตลาดคาเดี๋ยวผม site ก่อนขอโทษที่เอาใหม่ครับเอาใหม่เอาใหม่ ตั้งค่าบัญชีนะครับแล้วก็ใส่ site เข้าไป นะครับแล้วผมก็เพิ่ม site ใหม่ นะครับชื่อ site ที่เราต้องการ แต่ถ้าคนไหนใส่ไว้ตั้งแต่แรกนะครับ มันจะมี URL ของ site เนี้ยโผล่มาตั้งแต่แรกแต่ถ้าจะเพิ่มก็มาเพิ่มตรงนี้ได้ในกรณีที่เรามีหลายเว็บไซต์นะครับในที่นี้ผมยังไม่ได้เพิ่มไอ้ตลาดนี้ขึ้นมานะครับผมก็บอกว่า Facebook นะครับ ตลาด คาเนาะเมื่อกี้นะครับแล้ว URL ของเว็บไซต์ผมก็ใส่ตรงนี้ แต่เพื่อนๆไม่ต้องมาใส่เพิ่มตรงนี้นะครับเพราะเพื่อนๆสมัครตั้งแต่แรก นะครับพอสมัครเสร็จปุ๊บเนี่ยเราต้อง มาดูว่าไซต์ของเราเขาอนุมัติเราแล้วหรือยังนะครับเข้ามาให้เรามาใส่ตรงนี้ก่อนนะครับเสร็จแล้วก็มาบอกว่า ไอเว็บไซต์ของเราเนี่ยมันเป็นอะไรนะครับเป็นสื่อโซเชียลเป็นคูปองเป็นเงินคืนเป็นคะแนนสะสมเป็นคอลัมน์เป็น community เป็น search engine เป็นอะไรก็ว่าไปจะเป็นเครือข่ายโฆษณาเป็นเครือข่าย Affiliate ในที่เนี้ยมันเป็นอะไรครับมันเป็น Facebook เนาะผมจะเป็นบล็อกหรือเป็นสื่อโซเชียลก็ได้ผมเป็นสื่อโซเชียลแล้วกันทำตามผมไปเลยก็ได้นะครับเขาบอก traffic นี่มายังไง traffic ของเราเนี่ยที่คนจะเข้าไปในตลาดคาเราเนี่ยมาจากไหน มาจากเราเสียค่าใช้จ่ายในการโปรโมทไหมหรือไม่เสียเราก็หรือเป็นเพจ Facebook ผมตอบเป็นเพจ Facebook แล้วกันนะครับ ทำตามผมไปเลยนะ อันนี้สร้างยอดเห็นไหมครับสร้างยอดโดยการรีวิวสินค้าและบริการหรือเปล่าหรือเป็นคะแนนสะสมก็คือพูดง่ายๆว่าข้อมูลในเพจเราเป็นอะไรอะครับเราก็ใส่อันนั้นไปสมมุติว่าผม ข้อมูลในเพจผมเป็นอะไรดีนะเป็นรีวิวสินค้าบริการหรือเป็น ตารางเปรียบเทียบอะไรก็แล้วแต่ขึ้นอยู่กับคอนเทนต์ของลูกค้านะครับขึ้นอยู่กับคอนเทนต์ของเพื่อนๆนะครับว่า คอนเทนต์มันเป็นอะไรก็ใส่อันนั้นไปนะครับของผมอาจจะเป็นรีวิวสินค้าและบริการซึ่งจริงๆก็รีวิวเกี่ยวกับเรื่องรถน่ะ อันนี้ผมทำให้ดูเฉยๆนะครับว่าอะไร นะครับแล้วเขาก็ถามว่า ไอ้ตัวเว็บไซต์เราเนี่ย มันเกี่ยวกับเรื่องอะไรอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็บอกผมก็มาดูมันเกี่ยวเอาให้ใกล้เคียงที่สุดนะครับว่ามันเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะ ของผมนี่มันก็เกี่ยวกับเรื่องรถเนาะ สมมุติแล้วกันเนาะก็ทำให้ดูเฉยๆนะครับ เรื่องรถ ถ้ามันไม่มีก็เอาให้ใกล้เคียงที่สุดนะครับ เรื่องรถ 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 เรื่องรถเป็น online service ไหมโอเค เป็นอะไร เป็นนี่ automotive เห็นไหมครับ เป็น automotive เห็นไหมผมคลิก automotive เลย นะครับ เห็นไหมเขาต้องให้ใส่ 2 รายการนะครับ จริงๆ ถ้าคลิก automotive เลยมันก็ ผมเป็น car ก็ได้ไหมครับ เป็น car หรือจะเป็นมอเตอร์ไซค์ก็ได้ หรือผมคลิก automotive จะอธิบายไหมผมไม่อธิบายแล้วกัน ผมก็กดสร้างเลย ในกรณีที่ทุกคนเข้ามาแล้วเว็บไซต์ยังไม่มีนะครับ หรือว่าต้องการเพิ่มเว็บไซต์ก็มาเพิ่มตรงนี้นะครับ แต่ตอนสมัครเขาให้ใส่ตั้งแต่แรกอยู่แล้ว นะครับ มันจะมีไหมเอ่ย ของผมก็มีตลาด car โผล่มาแล้วเห็นไหมครับ ตรงนี้เห็นไหมตลาด car ผมเห็นไหมครับเขาก็อนุมัติแล้ว กรณีที่เราอยากจะเพิ่มมันนะครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ ก็มีตลาด car โผล่มาแล้ว พอมีตลาด car โผล่มาแล้วทำยังไงครับ ให้เรากลับไปที่แคมเปญเห็นไหมครับ แล้วก็ไปดูแคมเปญที่ยังไม่สมัคร ก็คือเรายังไม่ได้สมัครเลยแหละครับ แล้วเราก็มาเลือก เพจที่เราลงทะเบียนไว้ของผมก็เป็นตลาด car Facebook อะไร Facebook ตลาด car เห็นไหมครับ เว็บไซต์อันไหนก็เอาอันนั้นขึ้นมาโชว์นะครับ เห็นไหมครับว่าตลาดค้าเนี่ยดูแล้วกันนะครับ ให้ไปดูที่แคมเปญอีกทีนึง แคมเปญที่ได้รับการอนุมัติเห็นไหมครับ มันไม่มี เพราะอะไรครับ เพราะว่าเรายังไม่ได้สมัครแคมเปญนี้เลย เห็นไหมครับ ผมก็เข้าที่แคมเปญ เอ๊ะอันนี้เราจะโฆษณาอะไรดีล่ะครับ ในตลาด car เราในรถเราเนี่ยจะโฆษณาอะไรดีเนาะ เรามันก็ต้องเป็นเกี่ยวกับพวกสินเชื่อส่วนบุคคลนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยครับ นึกออกไหมครับ ในที่นี้ผมเอานี่แล้วกัน เนี่ยสมหวังเงินสั่งได้ ลองดูซิ ลองคลิกเข้าไปดูหน่อย นะครับ ผมจะเอาอันเนี้ยไปโฆษณาในตลาด car นะครับ เพื่อจะเอาคอมมิชชั่นของเขา เห็นไหมครับว่ามันจะได้140 บาท เห็นไหมครับ ต่อครั้งนะครับ อันนี้ก็ได้700 บาทต่อครั้ง อย่าลืมนะครับว่าผมทำ 4-5 วันผมได้มา10,000กว่าบาทนะครับ ผมก็เอาตัวที่มันแพงมันก็จะยากกว่านะครับ อันนี้ก็คือสมหวังเนาะ พอเข้ามาเสร็จปุ๊บ เห็นไหมครับ ใครอยากจะเลียนแบบผมก็เลียนแบบไปได้เลยนะครับ ว่าวิธีการก็คืออะไรครับ ผมจะ Copy ข้อความตรงนี้เลยครับ ไอ้ตรงเนี้ยค่าคอมมิชชั่นอะไรไม่ต้องไปใส่บอกเขาหรอกนะครับ ก็ดูเอาแล้วกันนะครับ ว่าสมหวังเงินสั่งได้เขาให้เท่าไหร่ fix เลยเนี่ยเขาให้140 วิธีการที่ผมเอาไปโฆษณาผมก็เอาข้อความเข้ามาเลยครับก๊อปตรงนี้เลย นี่ครับคลิกขวาแล้ว Copy จะเอาข้อความเนี้ยเขาไปโฆษณาเลยนะครับ วิธีการผมก็จะสมัครก่อน ก่อนที่เราข้อความนี้ไปลงโฆษณาเราต้องกดสมัครตรงนี้นะครับ กดสมัครแล้วผมก็บอกว่าผมยอมรับผมจะสมัครแล้วตอบ yes นะครับสมหวังโอเค ผมก็ พอตอบ yes เสร็จปุ๊บนะครับ ก็มาดูเกิดอะไรขึ้น นะครับ ที่ตลาดคาใช่ไหมครับ มันก็จะมีอีเมลเด้งไปที่เมลเราอะเนาะว่าเราได้สมัคร ไอ้ตลาดคาไปแล้วให้ไอ้เนี่ยสมหวังเห็นไหมครับมันก็จะมาอยู่ที่แคมเปญรอการตรวจสอบเราก็ต้องรอครับถึงตรงนี้แล้วก็ต้องรอแล้ว ต้องรอแล้วว่า จะทำยังไงก็ถ้าเขาอนุมัติเราเขาก็จะมาดูครับว่าที่เว็บไซต์เราเนี่ยอยากจะให้โฆษณาอะไรไหม เราก็ต้องรอ แต่ในที่นี้เราไม่รอครับเพราะเราเป็นโลกแห่งดิจิตอล เราก็ข้ามไปเลยนะครับผมไม่รอเนาะผมมีอันหนึ่งที่เป็นตลาดรถมือสอง นะครับเหมือนกัน นะครับอย่าลืมนะครับว่ามันต้องตรงกันนะที่ตลาดรถมือสองก็มาดูนะครับเหมือนกันสมมุติว่าผมผ่านกดแล้วกัน เนาะเมื่อกี้ที่ทำให้ดูเพื่อทำให้ดูว่ามัน add เว็บไซต์ยังไงนะครับก็มาดูตลาดรถมือสองนะครับว่าแคมเปญที่ได้รับการอนุมัติแล้ว สมหวังเงินสั่งได้เมื่อกี้นะครับมันสมหวังเงินสั่งได้ไหมครับมันอนุมัติให้ผมแล้ว แต่ไอ้ตลาดค้านะมันยังไม่อนุมัติ นะครับตลาดค้าเนี่ยมันยังไม่อนุมัติให้ผมเลย ต้องรอบางทีรอเป็นวันเลยครับดูที่แคมเปญนะดูที่แคมเปญตรงนี้ครับ แล้วก็ดูแคมเปญที่รอการตรวจสอบเห็นไหมครับสมหวังเงินสั่งได้ก็ยังไม่อนุมัติผมเลย โอเคไม่เป็นไรผมก็ไปที่เขาอนุมัติแล้วแล้วกันเพราะว่าที่ตลาดรถมือสองของผมเนี่ยมีคนติดตามอยู่ประมาณสัก 2,000 กว่าคนมั้งนะครับก็เข้ามาดูที่แคมเปญนะครับแล้วก็แคมเปญที่ได้รับการอนุมัติเนาะ แล้วก็ไปดูสมหวังนะครับสมหวังเงินสั่งได้ ทำเหมือนเดิมอะครับผมบอกว่าไงให้ Copy อันนี้ใช่ไหมครับหลังจากที่เราสมัครแล้วเนี่ยเราก็ Copy สมหวังเงินสั่งได้นะครับ เอาแค่นี้พอนะคอมมิชชั่นไม่ต้องให้เขาดูนะครับก็บอกว่าสมหวังเงินสั่งได้ Copy นะครับแล้วกลับไปที่แฟนเพจของเรานะครับแฟนเพจของเราก็เป็นไรเอ่ย ตลาดรถมือสองเนาะตลาดรถมือสองอยู่ไหนเอ่ย นี่ตลาดรถมือสองเห็นไหมครับ พอตลาดรถมือสองเสร็จปุ๊บเราก็เข้าไปที่ เราจะไปสร้างโพสต์แล้วครับเราจะไปสร้างโพสต์เห็นไหมครับตลาดรถมือสองนี่ผมก็ลงอะไรไว้หลายอันเนาะ มีทั้งอีออนมีทั้งอะไรผมลงให้ดูอีกทีนึงแล้วกันพอเข้ามาที่ตลาดรถมือสองเราเสร็จปุ๊บ นะครับเราก็มาสร้างโพสต์ เห็นไหมครับสร้างโพสต์สร้างโพสต์ทำไงก็ Copy ข้อความจากนี่ครับ Access Trade นะครับ Copy จากตรงนี้นะ มาวางนะครับผมก็วางลงไป เห็นไหมครับข้อความผมก็วางลงไปแล้วครับว่าสมหวังเงินสั่งได้ตึกตึกตุ๊กติ๊กตุ๊กติ๊กมันให้เรา140 บาทนะครับจุดเด่นของแคมเปญคือตึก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 ระยะพันตึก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 อะไรอย่างเงี้ยนะครับเสร็จแล้วก็ทริคหน่อยครับก็ enter 2ทีนะครับแล้วก็พิมพ์คำว่า นี่ครับผม enter แล้วกันนะผม enter เดี๋ยว enter ยังไงวะ แล้วผมก็บอกว่าอะไรเดี๋ยวนะ ผม enter เสร็จแล้วผมก็บอกว่า สนใจนะครับสนใจ สมัครเลย สมัครเลยเนี่ยแล้วผมก็ไป copy ตรงนี้ครับ copy ลิงก์ด่วนมานะครับก็ copy ตรงนี้ครับ copy นะครับเสร็จแล้ว copy ตรงนี้นะลิงก์ด่วนของเขานะครับ มาวางตรงนี้ ปึ้ง พอวางตรงนี้เสร็จเห็นไหมครับเดี๋ยวมันจะมีโฆษณาโผล่ขึ้นมาตรงนี้ เวลาคนก็อ่านโฆษณาเราเวลาพอผมโพสต์ลงไปเนี่ยเห็นไหมครับผ่อนอยู่ก็กู้ได้เห็นไหมครับเราก็กดโพสต์ตรงนี้นะครับ โพสต์ตึ้ง เท่านี้แหละครับ สมหวังเงินสั่งได้ก็จะไปโผล่ในนี้แหละครับ ตลาดรถมือสองเห็นไหมครับสมหวังเงินสั่งได้ไหมครับทุกคนลองเข้าตลาดรถมือสองดูก็จะเห็นครับว่าสมหวังเงินสั่งได้ไหมครับสมมติว่าเราเข้ามาในเว็บตลาดรถมือสองเอ๊ะเราอยากขอสินเชื่อเนาะ เราก็มาเข้าตรงนี้ครับแล้วเราก็กด สมมติว่ามีคนอื่นเข้ามาดูเนาะแล้วสนใจอยากจะสมัครสินเชื่อก็กดตึ้ง แล้วมันก็จะพาเราเข้าไปสู่เว็บสมหวังเงินสั่งได้แล้วเราก็สมัครนู่นนี่นั่นตุ๊กตุ๊กติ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 ๊ก พอเขาอนุมัติเสร็จปุ๊บใช่ไหมครับเงินมันก็จะเข้าเรา140 บาท นะครับหรือตามเงื่อนไขที่เขาให้นั่นแหละเท่าไหร่ก็แล้วแต่นะครับเขาก็จะบอกว่าตามเงื่อนไขเนี่ยเขาให้อะไรยังไงก็อ่านดูเอาแล้วกันนะครับว่ายอดสินเชื่ออนุมัติน้อยกว่า 100,000 บาทและมากที่สุดถึง 2,100 บาทบางทีเขาให้ถึง 2,100 บาทเห็นไหมครับถ้ายอดอนุมัติถึง 900,000 บาทเห็นไหมครับคือ 900,000 บาทเราจะได้ 2,100 ก็คือได้ไม่ได้ก็ไม่เกี่ยวกับเราหรอกครับจริงๆเนาะแต่เราก็รอว่าเราจะได้ผลประโยชน์จากมันยังไงเห็นไหมครับว่าน้อยกว่านี้แต่ถึง1 ล้านก็ได้ 3,800 บาทบางคนทำรายได้เป็นแสนนะครับ รู้ยังครับว่าทำไมผมถึงได้ไม่5วันมั้งถ้าผมจะไม่ผิดนะครับ5วันก็ประมาณ 12,600 บาทก็เราก็สกรีนลูกค้าหน่อยครับสกรีนคนเข้าหน่อยของผมก็อาจจะคุณภาพดีนิดนึงแต่อาจจะมีลดลงไปบ้างนะครับถ้าเขา ไม่ผ่านกฎเกณฑ์อะไรเนาะแต่ของผมมันผ่านมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยของผมบางทีมันเป็น auto ได้เลย <laughs> ก็ลองดูแล้วกันเนาะลองดูอย่างวันเนี้ยผม today ไหม today เนี่ยผมได้700ไหมครับ yesterday เมื่อวานได้อะไรเมื่อวานไม่ได้เลย นะครับแล้ววันต่อไป14วันที่7วันที่แล้วเห็นไหมครับก็ 12,600นะครับเห็นไหมครับเนี่ยก็คือวิธีการ หาเงิน Online นะครับโดยการเป็นนายหน้า ไม่เหนื่อยเลยใช่ไหมครับแต่ทั้งนี้สมาชิกเพื่อนๆเนี่ยจะต้องมีเว็บไซต์มีแฟนเพจ มีบล็อกมีอะไรก็แล้วแต่ที่มี traffic ที่มีคนเข้าบ้างครับเพื่อที่ให้คนเข้าไปดูสินค้าของเรานะครับ ก็ลองดูเนาะว่าอย่างของผมเนี่ยเห็นไหมครับอย่างเมื่อกี้ในแฟนเพจผมเห็นไหมครับอย่างตลาดรถของผมเนี่ยก็มี 2,000 ก็ได้ประโยชน์จากมันเหมือนกันนะครับเนี่ยผมมี 2,000 กว่า ผมทำแฟนเพจไว้ไหมครับ 2,500 เห็นไหมครับ ก็มีคนเข้ามาดูเว็บไซต์ผมก็มีคนเข้าดูก็เอาพวกนี้ครับไปโปรโมทหรือทำวิดีโอก็ได้ครับ ทำวิดีโอแล้วก็เอาลิงก์ตรงนี้ครับ เอาลิงก์ตรงนี้เนาะเอาลิงก์ตรงแคมเปญนะครับแคมเปญที่สมัครแล้วที่อนุมัติแล้วเนี่ย แคมเปญตรงนี้ครับแคมเปญพวกเนี้ย ไปใส่นะครับเอาลิงก์เนี้ย ไปใส่ใต้ YouTube เราก็ได้เช่นผมยกตัวอย่างอีกหนึ่งอย่าง ว่า มันไม่จำเป็นจะต้องเป็นเว็บไซต์อย่างเดียวนะครับเป็นสิ่งต่างๆเป็นลิงก์เป็นอะไรก็ได้แต่ผมยังไม่แน่ใจนะเพราะตอนนี้ผมทำตัว YouTube เองผมยังไม่ได้ตังค์เลยจากตรงนั้นเนาะก็ไม่รู้ว่ามันไม่ประสิท มันไม่มีประสิทธิภาพหรือไงไม่ทราบนะครับ เพราะว่าผมใส่ใต้ลิงก์ของ YouTube ก็ยังไม่มีรายได้ตรงนั้น แต่ผมใส่ไว้ในแฟนเพจของ YouTube ของ Facebook กับทำให้ผมมีรายได้ตรงนี้นะครับ นี่ 5 วันนะครับ ซึ่งคนอื่นเขาทำได้มากกว่าผมอีกนะ ถ้าใครสนใจนะครับ ก็ คลิกที่ใต้ลิงก์แล้วก็สมัครนะครับ แล้วก็ลองทำตามที่ผมบอก พอเข้ามาเสร็จปุ๊บทำตามใช่ไหมครับ เข้ามาเสร็จปุ๊บเนี่ยครับก็รอเขาอนุมัติเว็บไซต์ก่อนเนาะ อย่างที่ผมบอกครับเข้ามาผมทวนนะครับ ก่อนจะจบเนาะ ก็เข้ามาเสร็จปุ๊บก็ตั้งค่าบัญชีก่อนเลยครับ เข้ามาถึงปุ๊บใช่ไหมครับ ล็อกอินเข้ามาเสร็จปุ๊บเนี่ยตั้งค่าบัญชีก่อนเลยก็คือประวัติใส่รายละเอียดเราไปนะครับ แล้วก็บัญชีธนาคารผมไปเร็วแล้วกันนะ แล้วก็ใส่เว็บไซต์ ซึ่งเว็บไซต์เราเนี่ยเราจะบวกเข้าไปเท่าไหร่ยังไงก็ได้นะครับ เว็บไซต์เราเนี่ยก็จะบวกเข้าไปรอเขาอนุมัติสถานะถ้าเป็นบวกเขาก็จะอนุมัติให้นะครับ รายละเอียดก็ตามที่ผมอธิบายตามไปนะครับ ตามก่อนหน้านี้ แล้วเสร็จแล้วก็เข้ามาดูที่แคมเปญที่ยังไม่สมัครนะครับ แล้วก็เลือก นี่ครับ เลือกเว็บไซต์ที่เราต้องเลือกให้ตรงนะครับ ตรงนี้ผมลืมบอกไปครับว่าตรงนี้ต้องเลือกให้ตรง เพราะว่าถ้าไม่ตรงไม่รู้ว่าเขาให้หรือเปล่า แต่ผมทำดูแล้ว ก่อนหน้านี้มันไม่ได้อะครับ ก็คือมันต้องทำให้ตรงอะหมายถึงว่าถ้าผมอยู่ในตลาดรถมือสองผมก็สมควรจะต้องมาก๊อปแคมเปญในตลาดรถมือสองไปใช้ นะครับ อย่างเมื่อกี้นี้ก็เป็นของอะไรสมหวังใช่ไหม พอเราเข้ามาเสร็จปุ๊บใช่ไหมครับให้เราเข้าแคมเปญให้เข้าแคมเปญที่ยังไม่สมัครก่อน นะครับ เข้าแคมเปญที่ยังไม่สมัคร แล้วพอเจอตรงไหนใช่ไหมครับสมมติผมสมัครอะไรเอ่ย ผมสมมติว่าผมสมัคร อะไรดีล่ะ สมมติ ผมสมัคร Klook แล้วกันนะครับเสร็จแล้วเนี่ยพอเสร็จตรงเนี้ยเข้ามาในนั้นเราก็กดสมัครเท่านั้นเองครับกดสมัคร พอกดสมัครเสร็จใช่ไหมครับเราก็รอ นะครับว่าแคมเปญที่รอการตรวจสอบเราก็มารอตรงนี้ครับ รอจนกว่าไอ้ตรงเนี้ยมันจะเข้าไปอยู่ในแคมเปญที่เขาอนุมัติแล้ว นะครับพอแคมเปญเขาอนุมัติเสร็จปุ๊บใช่ไหมครับ เราก็เข้าไปที่แคมเปญนั้น แล้วก็ Copy ข้อความเนี้ยไปใส่ไว้ในเฟซเห็นไหมครับของ EON นี่ให้280ไปใส่ไว้ในเฟซเสร็จแล้วก็ทำลิงก์ให้เขาสมัครข้างใต้เท่านี้ครับเวลามีคนสมัครเราก็จะได้เงินจาก Access Trade แล้วครับ ไม่ยากใช่ไหมครับของผมนี่ทำไป5วัน ตอนแรกทำมานานมากแต่ไม่ได้ตังค์เลยนะครับแต่ทำวิธีนี้แล้วได้ตังค์นะครับก็ลองดูแล้วกันนะครับของผมไอ้ตัวที่ได้ตังค์เนี่ย มันมีคนเข้าเป็นพันเป็นหมื่นเนาะ หมายถึงไม่มีสมาชิกไม่ได้มีคนเข้าเป็นพันเป็นหมื่นมันได้สำหรับคนที่มียอดสมาชิกยอด Subscribe อะไรเยอะๆก็ ลองดูนะในเว็บไซต์ผมก็ได้นะครับเว็บไซต์ผมก็ได้การทำเว็บไซต์นี่ประสิทธิภาพสูงเหมือนกันนะครับ ก็ ขอจบการรีวิวการหาเงิน Online ไม่ถึง 7 วันได้มา10,000 กว่าบาทนะครับ แบบละเอียดนะ แต่เพียงเท่านี้ใครสงสัยอะไรยังไงก็ทิ้งคอมเมนต์ไว้ข้างล่างนะครับ ผมก็ไอ้ตรงนี้ผมไม่รู้มันคืออะไรนะ ก็ไม่รู้ละเอียดไม่อยากอธิบายนะครับ อันนี้ผมก็ขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าใครสนใจก็ กดไลค์กด Subscribe ผมไว้นะ ผมจะมีเทคนิคการบอกว่าเงินมันหายังไงนะครับ ยังมีอีกวิธีอื่นนะ แต่มันได้น้อย อันนั้นได้มั่นคง แต่อันนี้มันได้แบบเร็วเหมือนกันผมก็งง นะครับ ขอจบการรีวิวการหาเงิน Online แบบ อะไรดีล่ะ จะเรียกว่าอะไร แบบได้เงินจริงๆเนาะแต่เพียงเท่านี้นะครับ สนใจก็กดไลค์กด Subscribe เอาไว้นะครับเผื่อผมมีอะไรดีๆ ผมจะมาแจ้งให้ทุกคนทราบนะครับ สวัสดีครับ